สวัสดีครับ วันนี้เรามาตลาดนัดจตุจักรสองนะ อยู่ที่มีนบุรีนะครับ กำลังเข้าไปในตลาด มันอยู่ติดกับซอยสุวินทวงศ์ซอยหกเลยนะ เลยซอยหกมานิดเดียว ยี่สิบเมตรได้ แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าตลาดนะ เพราะมันเปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์ด้วย รถ รถมันจะเยอะหน่อยนะครับ รถติดแยกเลย คนไม่รู้เยอะไหม ผมขับผ่านอยู่หลายรอบแล้ว ยังไม่เคยเข้ามาเลยวันนี้ เดี๋ยวพามาเดินดูของนะ ว่ามันจะเหมือนกับที่จตุจักรหนึ่งหรือเปล่านะ แถวฝั่งโน้นฝั่งในเมืองอะนะ เพราะว่าจตุจักรไอ้ที่เนี้ยจตุจักรสองเนี่ยมันจะเป็นชานเมืองแล้วเนาะ มันจะอยู่เขตฝั่งมีนบุรีมาแล้ว วนหาที่จอดอยู่พักหนึ่งแล้วเนี่ย สิบนาทีแล้ว สิบห้านาทีแล้วยังไม่ได้จอดเลย วนตลาดอยู่พักหนึ่งแล้ว เดี๋ยวดูกันว่าจะได้จอดตอนไหน ถ้าเอามอไซค์มาเนี่ยผมว่าน่าจะได้จอดแล้ว น่าจะได้เดินแล้ว <laughs> เออ ตายครั้งแรกด้วยมา ไม่เคยเข้ามาเลย ได้รู้ทีหลังได้เอามอไซค์มา จะได้ไม่ต้องเอารถยนต์มา แต่แดดมันร้อน แล้วก็ในที่สุดเราก็ได้ที่จอดแล้ว ยี่สิบนาทีพอดี กว่าจะได้จอด ยี่สิบนาทีพอดี มา เดี๋ยวเราไปเดินกัน อุ้ย มาพอดีฝนก็จะตกแล้วเนี่ย อันนี้ผมมาจอดโซนข้างหลังนะ มันจะมีตัวขายพวกสัตว์ พวกกรงนกพวกเนี้ย เยอะเลยนะครับ นี่ อ๋อ ทุกคนผมรู้แล้ว ตรงนี้มันเป็นทางเข้าเลยที่เราเข้ามา มันจะเป็นทางออกแล้วที่เราเข้ามาเมื่อกี้ ไป เดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในกัน นี่ อันนี้เดี๋ยวเดินไล่จากล็อกแรกไปนะ ตรงนี้จะเป็นพวกอะไรนะ พวกอาหารปลา พวกตู้ปลา พวกเนี้ย พวกอาหารนก อาหารสัตว์นี่
พี่เขาบอกว่าเคย
อ่ะเดี๋ยวเดินกันไปทีละล็อกนะ เดินเป็นวงด้านนอกนะ เดินแล้วก็หุบเข้าไปด้านในทีละนิดทีละนิดไป เป็นของสัตว์ทั้งนั้นเลยตรงเนี้ย เดี๋ยวไปดูโซนอื่นกันก่อน ต้นไม้ก็มี นี่ตรงนี้เป็นน้ำตก พอเดินก็มาได้นิดนึงจะเป็นพวกของกินนะ พวกผลไม้นะครับ แล้วก็พวกเมล็ดพันธุ์พืชเนี่ย พวกนี้พวกเมล็ดพันธุ์พืช อันนี้ต้นไม้ นี่ทุกคนมีปลาด้วย ปลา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  นี่ นี่เราก็จะเป็นต้นไม้ ฝั่งซ้ายจะเป็นเสื้อผ้า ฝั่งขวาจะเป็นรองเท้า ไป อันนี้ยังไม่ได้เลี้ยวไหนนะตรงมาตรงมาอย่างเดียวเลยเมื่อกี้ ตรงมาตรงมา พอเดินเข้ามาลึกๆเนี่ยจะเป็นต้นไม้แล้วก็เป็นของกิน พอเมื่อกี้เราเดิน เดินไปสุดแล้ว อันนี้ข้างหลังก็จะเป็นพวก ของเนี่ยพวกยิบยิบย่อยๆมันเป็นของแบบนี้ อ๋อข้างหลังนี่จะเป็นของสด อ๋อเมื่อกี้เราเดินมาล็อกนี้อ่ะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปในล็อกนี้ต่อ เพราะเมื่อกี้เรามาจากฝั่งโน้นล็อกแรก ผมรู้แล้วถ้าเป็นโซนข้างหน้าเนี่ยจะเป็นพวกของขายของพวกสัตว์พวกตกแต่งบ้านพวกอะไรแบบเนี้ย พวกต้นไม้นะครับ แต่ว่า ถ้าเป็นโซนข้างหลังข้างในที่ว่าเราเดินไปโครงการขยายตรงนั้นมันจะเป็นเสื้อผ้าซะมากกว่านะแต่พอมาด้านหน้าเนี่ยโครงการเดิมเนี่ย มันจะเป็นพวกของเนี่ย พวกตกแต่งบ้าน ต้นไม้ นะครับแล้วก็ ของกินก็มีนะแต่ว่าของกินของสด แล้วก็พวกสัตว์พวก สัตว์เลี้ยงนะครับ พวกกรงนก แล้วก็พวกพันธุ์พืช ของโบราณ นี่ นี่น้องกระต่าย น่ารักมากเลย <laughs> ทุกคนนี้เราเดินออกมาที่เดิมแล้วเมื่อกี้ที่เราจอดรถนะเมื่อกี้เราจอดตรงโน้นรถรถเราอยู่ตรงนั้น นะแล้วเดี๋ยวเราเดินอันนี้เราเดินกลับเข้าไปอันนี้จะเป็นล็อกที่สามนะคือถ้าเดินเข้ามาจากฝั่งสุวินทวงศ์อ่ะ โซนมันจะแบ่งเป็นสัตว์เลี้ยงก่อนเพื่อนเลย นี่ นี่ที่บ้านเรา ที่บ้านเรามีพันธุ์นี้อยู่ นี่ที่บ้านเรามีพันธุ์เนี้ย โลโบ นี่ไอเนี้ยไอเนี้ยมันน่ารักเหมือนกันนะ แต่อันนี้มันจะน่ารักกว่า อันนี้มันไม่ดื้อ แต่อายุมัน อายุมันจะสั้นนิดนึง หนูแฮมสเตอร์พวกนี้ นี่ทุกคนล็อกนี้จะเป็นพวกรูปหมดเลย จะเป็นรูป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  วันนี้ดูระอาข้างบนนะ เราขึ้นมาชั้นบน ดูร้างหมดแล้ว ร้างร้างหมดแล้ว ไม่มีแล้ว ไม่มีร้านสักร้านแล้ว เนี่ย เป็นเพราะตอนโควิดนี่แหละ เศรษฐกิจแย่ ร้านก็ปิด เจ๊งกันหมด เนี่ยดู ไม่มีแล้ว ทุกคนเราเดินกันหมดทุกล็อกแล้ว ของก็เหมือนเหมือนกัน โอเคทุกคนคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ กดถูกใจให้กันด้วยนะ เพราะเดี๋ยวถ้าเกิด อ่ากดถูกใจนะ ทุกคนกดถูกใจให้ผมนะครับ แล้วก็คอมเมนต์อะไรแบบนี้นะครับ ทุกคนจะได้เห็นคลิปนะครับของผมนะ จะได้เห็นกันเยอะๆนะครับ ก็วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะ ก็ให้ดูบรรยากาศนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย